สวัสดีครับ อยู่ช่อง Durian Channel สวนภาษานะครับ วันนี้ก็มารีวิวเพื่อนๆนะครับ การใส่ปุ๋ยล่อรากช่วง หน้าฝนเลยนะฮะตอนนี้ก็ใส่ได้เรื่อยๆนะครับ หน้าฝนก็จะล่อรากเอ่อให้มันออกแล้วก็โตดีเจริญเติบโตเร็วนะครับผม ใส่ทุกๆยี่สิบวันนะฮะใส่บางๆไม่ได้เยอะมากนะครับผม ก็วันนี้ผมมารีวิววิธีการใส่ปุ๋ยล่อรากใส่ขั้นตอนเป็นยังไงบ้างนะครับ จะทำให้ พืชทุเรียนเรานะครับ ทุเรียนเราใบไม่ไหม้ นะครับ ไปรีวิว เดี๋ยวไปชมกันได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือ ต้นนี้ไม่ได้ใบไหม้กับการใส่ปุ๋ยตอนรอบที่แล้วนะครับ ก็คือ พอดีปลูกกลางแดดตอนช่วงเดือนพฤษภาแดดร้อนมากนะครับ แล้วก็มันจะไหม้เพราะว่าไม่ได้พรางแสงตอนแรกไม่ได้พรางแสงแล้วสเลนตัวนี้ ข้างบนนี้ทำปลูกฟักไว้ที่หลังนะครับ ใบไหม้ก่อนหน้านี้แล้วก็กำลังผัดผัดใบใหม่แตกใบแตกยอดใหม่นะฮะ รู้สึกดีใจมากครับผมการเจริญเติบโตก็เยี่ยมเลยนะฮะ ทุเรียนพันธุ์ใหม่พันธุ์นี้นะฮะทองพิพัฒน์จากใต้นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันได้เลยนะครับเพื่อนๆว่าเป็นไงบ้างครับตอนนี้แตกยอดใส่รอบนึงแล้วครับ ประมาณเกือบเกือบยี่สิบวันที่แล้วประมาณสิบแปดวันนะฮะ ยอดแตกรอบนึงแล้วแสดงว่ารากเขารัดดีเดินดีนะครับผม เดี๋ยวไปติดตามดูวิธีการกันได้เลยนะครับเพื่อนๆ ครับเดี๋ยวสลับ นี่ฮะเพื่อนๆ นี่คือเขาแตกรอบรอบใหม่แล้วนะครับใบ นี่ฮะกำลังเป็นใบ วิธีการใส่อาจารย์เหียหมาหรืออาจารย์สัญชัยได้แนะนำผมไว้ก็คือ ใส่รอบที่ใบกำลังแตกใบอ่อนนะฮะหางปลาทูอย่างเงี้ยครับผม หางปลาทู อันนี้เป็นใบชุดเก่านะครับที่โดนแดด แดดไหม้นะครับ แดดร้อนจัดนะครับผมใบเขาก็จะไหม้ ไหม้เยอะเลยนะครับผม sunburn นะครับแต่นี้ไม่ต้องตกใจนะครับไม่ได้เกิดจากปุ๋ยเพราะว่าไม่ได้ใส่เยอะนะครับ นี่ครับ ถ้าใส่เยอะจริงๆมันก็คงจะไม่ แตกยอดเยอะแบบนี้นะครับผมอันนี้ ใส่น้อยนะฮะแตกยอดดีเดินดีรัดดีนะครับผม นี่ฮะกำลังรัดดีทุกกิ่งทุกตาเนี่ยฮะกำลังออกมาใหม่ นะครับผมตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับดีใจมากเลยครับ นี่ฮะ ปลายกิ่งเขามีทุกยอดถ้าใส่ช่วงนี้เขาจะพีคมากครับ การเจริญเติบโตเขาจะดีมากแล้วก็ ใบเขาก็จะตั้งลำใหม่เป็นชุดใหม่ที่ไม่ได้ไหม้นะฮะ พิสูจน์กันได้เลยว่าใบสองก็ไม่ไหม้เลยนะครับผม ใบแรกไหม้กับ ปลูกกลางแดดนะครับผมนี่ครับ ถ้าใบสองไหม้นี่ก็คือปุ๋ยแน่นอนครับอันนี้ไม่ได้ไหม้นะครับใบสอง ใบชุดสองเขาก็ตั้งลำได้อันนี้เป็นใบชุดสองก่อน โอ้ แมงกินแล้วนะครับผมใบกำลังเขียว มันจะเป็นพันธุ์ของเขานะครับมันจะใบมันจะเขียวขึ้นเรื่อยๆตอนแรกมันจะจุดเยอะหน่อย แมงมากินแล้วทุเรียนออร์แกนิกครับไม่ได้ ใส่ยาอะไรนะครับเนี่ยฮะ ตอนแรกจะจุดแล้วก็จะสีก็จะเขียวเสมอเข้มขึ้น นะครับก็จะเป็นสไตล์เขาเนี่ยครับแตกทุกยอดทุกตานะฮะ ด้านโคนโคนก็แตกเห็นเพื่อนๆคอมเมนต์มาว่า ไม่ได้ให้ดูโคนหรือว่าเป็นไงบ้างนี่ครับโคน รากเขากำลังรัดเดิน นะครับ แล้วก็วิธีการใส่ก็ เดี๋ยวผมไปเอาปุ๋ยก่อนนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น กล้วยนะครับตอนเย็นย่าย่าเขา กล้วยจากสวนเนี่ยครับผมย่าเขา อ่ากล้วยเล็กอ่ากล้วยตานีนะครับ ออร์แกนิกเหมือนกันครับปลอดสารย่าเขาปิ้งไว้ให้นะครับผมก็เลยได้กินพอดีก็ อร่อยมากฮะตัวนี้กล้วย เดี๋ยวชิมสักหน่อยฮะ โอ้ อร่อยมากครับหวาน เดี๋ยวไปเอาปุ๋ยกันได้เลย นี่ครับปุ๋ยเพื่อนๆ วิธีการใส่ใส่ไงบ้างนะครับก็คือ ใส่ใส่อ้อมๆนะครับรัศมี รัศมีถ้าปลูก ต้นอนุบาลใหม่ประมาณสองเดือน อย่าเพิ่งใส่รัศมีทรงพุ่มนะครับเพราะว่ามันยังกำลังรากกำลังเดินอยู่ อยากเรียกรากจริงใส่รัศมีอ่า รอบถุงปลูกนะครับถุงดำ ตัวนี้ผมเป็นถุงเบอร์สิบนะครับก็รัศมีประมาณนี้นะครับ ใส่ยังไงบ้างนะฮะใส่ก็คือ กะเกณฑ์ต้นนี้ผมจะใส่แค่ประมาณสองช้อน สองช้อนนี้นะครับช้อน ช้อนไอติมนะฮะ อันนี้เป็นปุ๋ย อินทรีย์นะฮะปุ๋ยอินทรีย์สีแดง ใส่ นะฮะวัดมาเลย นี่ฮะ ประมาณนี้ฮะ สองช้อนน่าจะเยอะไปครับเดี๋ยวผมกลัวไปมันจะไหม้ ก็คือตอนนั้นผมก็ใส่เท่านี้ฮะช้อนเดียวก็ได้ครับดูลักษณะลำต้นแล้วก็ประเมิน กายภาพของน้องเขาทุเรียนต้นใหม่ ต้นอันนี้ต้นหนึ่งปีนะฮะ ใส่อ้อมๆนี้นะฮะ เนี่ยฮะ รัศมี ใส่ไปนะครับแล้วก็ละลายน้ำ ตอนนี้มันไม่มีเศษดินที่จะมาปลูกตรงนี้ได้แล้วนะครับก็ไม่ต้องปลูกก็ได้ครับ ใส่อ้อมๆเป็นรัศมีวงกลมนะฮะ เนี่ย ใส่เข้าไปเรียกรากนะฮะ ช่วงนี้ไนโตรเจนเยอะนะฮะก็จะช่วยได้เยอะเลยครับในการ การทำให้ทุเรียนโตเร็ว นี่ฮะ ใส่รัศมีวงนอกถุงปลูก นะครับ ถ้าต้นนี้ก็ประเมินศักยภาพแล้วก็น่าจะประมาณ อ่าหนึ่งช้อนพอครับตอนแรกว่าจะสองเลยครับกลัวมันจะหนักไปแล้วก็มันจะมีเอฟเฟกต์ ตัวนี้ออกมาได้ ก็จะใส่แค่นี้พอแล้วก็รดน้ำละลายปุ๋ยตาม สูตรอาจารย์สัญชัยนะฮะ บัวรดน้ำนะฮะ ละลายปุ๋ยได้เลยนะฮะ ฝนตกนี้ก็ละลายได้ฮะแต่ว่าไม่ต้องใส่มาก นะฮะ เอาพอให้มัน อยู่ตัวเนี่ยฮะอยู่พื้นอยู่พื้น พื้นดินที่ให้มันเม็ดมันจมลงไป ให้มันโดนน้ำนะครับเพราะว่ามันจะได้ละลายปุ๋ยขึ้นต้น น้ำมันจะขึ้นต้นกับปุ๋ยเลยนะครับ เนี่ยฮะ ไม่ต้องรดใส่โคนนะครับรดอ้อมวงนอกน้ำมันจะขึ้นน้ำมันจะขึ้นกับปุ๋ยพร้อมกันอาจารย์อาจารย์สัญใจแจ้งนะฮะ แต่ว่ามันจะรอเวลา ในธาตุอาหารตัวนี้มันจะรอเวลาอยู่ประมาณ ประมาณเจ็ดวันนะครับกว่าธาตุอาหารมันจะขึ้นอันนี้ขึ้นแล้วนะฮะนี่ครับแตกใบใหม่ หลายใบเลยครับแตกยอด แตกยอดใหม่ นะครับ นี่ครับอย่าหลายยอดเลยนะฮะยอดนี้ยอดนี้ ยอดนี้ยอดนี้ นี่ฮะ เป็นชุดใหม่แล้วนะครับใบเขา อันนี้ก็ชุดใหม่ข้างบนนี้ เขากำลังแตกเรื่อยๆครับตัวนี้ แสดงว่าต้นนี้เดินละเดินเต็มระบบแล้วครับเนี่ย ยอดนี้ต้นนี้ก็ใช้ได้ฮะดูอีกมุมนึงก็ได้นะฮะ เดี๋ยวจะถ่ายอีกมุมนึงให้ดู นะครับ เนี่ยครับ เพื่อนๆเนี่ยนะ เดินเต็มระบบแล้วนะฮะนี่ครับ ยอดกำลังแตกใหม่ชุดใหม่ นะครับนี่ครับ กำลังแตกใหม่ ยอดตรงนู้นก็แตก นะครับนี่ครับ ตรงนู้นก็แตกตรงนี้ก็แตกตรงนี้ก็แตกนะครับ ตรงนี้ก็แตก เดินเต็มระบบแล้วโอ้ดีใจมากเลยครับภูมิใจมากครับ ทุเรียนตัวนี้ผมอนุบาลไม่มียอดข้างบนเลยนะฮะเพื่อนๆเขาบอกว่า จะรอดไหมจะต้นสวยหรือเปล่าก็ได้อยู่นะครับผม ถึงแม้ว่าจะไม่มียอดมานี่ครับยอดกุด ผมจะให้ยอดแทนกันอยู่แล้วเป็นยอดนี้นะครับ เป็นยอดประธานแทนเขาจะขึ้นแซงขึ้นมาอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็จะดูจากมุมนี้ก็จะดูได้ชัดเจนเลยว่า เขาจะมีแตกยอดเยอะเลยนะฮะนี่ฮะ แตกได้อย่างสมบูรณ์เลยนะฮะนี่ฮะ นี่ฮะแตกได้อย่างดีเลยครับสมบูรณ์ เขาจะพร้อมที่จะโตต่อได้เลยนะฮะ น้ำนี้ก็ว่าเป็นช่วงหน้าฝนตรงนี้ไม่ได้ลดเยอะนะครับลดแบบเมื่อกี้ได้เลย นะฮะแค่ละลายปุ๋ยให้มันอยู่ตัวพื้น พื้นตรงนี้นะครับให้เม็ดมันจมลงไปหน่อย ให้มันเกาะตรงนี้ไว้นะครับพอฝนตกมาก็ปล่อยฝนไป ตามสเต็ปได้เลยครับนี่ครับ ยอดตรงนี้ก็มีแล้วครับกิ่งข้าง เดี๋ยวผมก็จะปล่อยให้เขาโตนี่ฮะ โตได้เลย นะครับเดี๋ยวผมไปใส่ต้นอื่นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปพาเพื่อนๆไปดูกันได้เลยว่าต้นแต่ละต้น จะประเมินศักยภาพประเมินอ่า ขนาดของปุ๋ยประมาณไหนแล้วก็ ทุเรียนผมมันจะก็ไม่ไม่ รากมันจะไม่ได้ไหม้แบบ ไหม้ปุ๋ยนะครับต้นนี้ก็ไม่ได้ไหม้ปุ๋ยนะฮะ มันจะไหม้เกี่ยวกับปลูกกลางแดดนะครับผม ซันเบิร์นนะครับผม มันก็จะออกชัดอยู่ครับในนี้ไหม้ไหม้แดด ซันเบิร์นเลยครับเป็นขอบไม่มีขอบเลยครับ ว่าปลูกกลางแดดแล้วระบบรากเขามันประมาณว่ามัน เอ่อแดดร้อนจัดนะฮะ รากมันจะเดินไม่ค่อยดีช่วงหน้าหน้าแล้งหน้าเมษา อย่างนี้ผมจะให้ใส่อันนี้ประเมินแค่ ตัวนี้พอนะฮะแค่ครึ่งครึ่งช้อน ก็ก็มาใส่นี้ได้เลยครับรอบรัศมีถุงดำ นะครับผม ใส่อ้อมได้เลยนะฮะ ใส่กระตุ้นฮะไม่ได้ใส่เยอะใส่แบบ บ่อยๆหน่อยว่าทุกๆยี่สิบวันนะฮะ ปุ๋ยเขากำลังละลายหมดแล้วก็ ใช้ให้ครบถ้วนนะฮะ หลังจากสิบสี่วันที่อาจารย์สัญชัยว่า ปุ๋ยมันก็จะใช้หมดแล้วนะฮะก็รอรอบใหม่ต่อไป เนี่ยฮะ แล้วก็ละลายปุ๋ยได้ทันที อันนี้ใบชุดใหม่เขามาแล้วนะฮะกำลังแตกมา อันนี้ผมก็ดีใจได้แล้วนะฮะ รอดแล้วครับต้นนี้จากไหม้เยอะเลยครับตอนนั้น นี่ครับ อาจจะลดน้ำละลายปุ๋ยสักหน่อย ให้เขาได้สวิงปุ๋ยขึ้นไป ได้ดีนะครับผม นี่ครับก็อีกต้นหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะทำให้ดู ต้นนี้ก็ใหญ่หน่อยนะฮะสมบูรณ์แบบนะครับ เลี้ยงได้ดีต้นนี้เลยครับ นี่ฮะ ยอดใหม่เขาชุดใหม่เขากำลังออก นะฮะ กิ่งเขากำลังใหญ่เลยนะฮะ ได้รอบใส่ปุ๋ยแล้วพอดี ใหญ่เท่าลำต้นเลยนะฮะเท่าเลยดินสอเลยนะครับผม นี่ฮะ นี่ครับ ใบอ่อนชุดใหม่อ่ายอดเขากำลังออกนะครับ ถ้าเร่งใส่ตอนนี้รับรองครับว่า มันจะดีแน่นอนแล้วก็ จะโตได้ต่อเนื่องนะฮะ จะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับต้นชะงักไประยะหนึ่งนะครับ ทีนี้เราจะเปิดโคนสักหน่อยนะฮะ เพราะว่าเป็นช่วง หน้าฝนแล้วเราก็จะ ทำโคนให้มันสะอาด ให้ไม่มีอะไรปกคลุมนะครับ ตัวนี้ จะช่วยช่วยได้เยอะนะฮะ ในเรื่องของ เชื้อราอะไรต่างๆ ก็จะไม่มารบกวนนะครับผม เปิดโคนเลยฮะ ไม่ต้อง กลัวว่าทุเรียนจะ ราก รากระบบรากเสียหายนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้ หน้าฝนแดดจะไม่ไม่แรงมากครับ จะสู้หน้าร้อนไม่ได้ นะฮะ แล้วก็วิธีการใส่ก็ นะฮะ ใบสวยแล้วครับ ใบยอด วิธีการใส่ต้นนี้ก็จะประเมินไว้ที่เหมือนกับต้นเมื่อกี้แต่อาจจะหน่อยน้อยหน่อยนะฮะ เหมือนกับต้นใหญ่เมื่อกี้นะฮะ แต่ว่าอาจจะน้อยหน่อย อาจจะไม่มากเท่าไหร่ ก็จะเท่านี้นะฮะ เกือบเกือบช้อน แต่ว่าไม่เยอะนะครับผม ก็ใส่รัศมีถุงดำได้เลยนะครับ ใส่ อ้อมๆนี้เลยนะครับ เราไม่ต้องไปใส่โคนนะฮะ ใส่โคนน็อกแน่นอนครับ น็อกปุ๋ยแน่นอนครับ เพราะว่ามันจะไปสะสมแล้วเกิดความร้อนที่ ตัวโคนนะฮะ โรคก็จะเกิดง่าย รากเน่าโคนเน่านี่ชอบเลยครับ แต่ถ้าเราใส่รัศมีเพื่อล่อรากด้านนอกรัศมี ถุงปลูกเนี่ยฮะ รับประกันเลยว่าครับว่าจะโตได้ต่อเนื่องแล้วรวดเร็วมากครับ เนี่ยฮะ เราใส่อย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ อ่าเอาบัวมาลดน้ำต่อได้เลยนะฮะ ไม่ใช่รดน้ำนะฮะ รดละลายปุ๋ยเฉยๆนะครับผม เดี๋ยวไปเอาบัวแป๊บหนึ่งนะ ต้นนี้ก็ใหญ่แล้วนะฮะ ใส่ล่อไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่ได้ใส่บ่อยหรอก ต้นนี้ไม่ค่อยได้ใส่ อ่า อะโวคาโดนะฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่า พวก นี่ฮะ นี่ครับ ใส่ ละลายสักหน่อย ไม่ได้เน้นอะไรมากเท่าไหร่ ใส่ละลายไม่ได้ นี่ฮะ น้ำหมดพอดี ใส่ให้มันอยู่ตัวเฉยครับ เดี๋ยวฝนก็จะตกใหม่ นะครับ ไม่ได้ใส่เยอะให้มันแฉะนะฮะ ตัวนี้ ก็จะพอดีครับ เพื่อนๆ นี่ฮะ ใบไม่ไหม้เลยนะฮะ ต้นนี้ แล้วก็เพื่อนๆก็อยากเห็นโคนอีกท่านหนึ่งอยากเห็นโคนต้นนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ต้นเป็นยังไงบ้างนะฮะ ก็เดี๋ยวจะ รีวิวให้เพื่อนได้ดูกันเลยนะฮะ ว่ามุมนี้ฮะ เป็นมุมที่ดีที่สุดในการดูต้นนี้นะครับ นี่ฮะ ต้นเขาก็โอ้ นี่ฮะ แตกเลยนะครับผม นี่ฮะ แตกเลยครับ ลำต้นใหญ่ รวดเร็วมากครับตัวนี้ นี่ฮะ ลำต้นแตกเลยฮะ ด้านล่างก็แตกนะครับ นะฮะ เขากำลังใหญ่อย่างรวดเร็วครับต้นนี้ปีหนึ่งน่าจะท่วมหัวพอดี สองเมตรนะฮะ ตัวนี้ก็ เพื่อนนะครับที่ติดตามช่อง Durian Channel สวนภาษามาที่นะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กด Subscribe กดแชร์ได้นะครับ วิธีการใส่ปุ๋ยแบบ ถูก ตามหลักของต้นทุเรียนเล็กนะครับผม ที่อาจารย์สัญชัยได้แนะนำผมมาแล้วก็ผมได้ปฏิบัติตามก็ ต้นใหญ่รวดเร็วมากครับปลูกแค่เกือบเกือบสองเดือน ต้นนี้ก็จะเลยเอวแล้วครับผม แล้วก็กิ่งก็โตเร็วมากครับลำต้นลำกิ่งก็ใหญ่ใหญ่เร็วมากครับตัวนี้ครับนี่ฮะ อันนี้เป็น เม็ดนายายปางนะครับผมก็รู้สึกภูมิใจมากครับแล้วก็ไม่มีโรครบกวนด้วยนะฮะ ใบเขียวสดด้วยนะครับผม ถือว่าดีใจสุดๆเลยครับผม ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามช่อง Durian Channel สวนภาษามาที่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กด Subscribe กดแชร์ด้านล่างนี้ได้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีคลิปตัวไหนเด็ดๆอะไรอีกเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกทีนึงนะครับขอบคุณครับ